กดแล้ว
สบายดีเด้อพี่น้องจ้าสบายดีเบิร์สุขุสุคนเนาะยินดีต้อนรับเขาสู่สองบ่าวแป๊บสาวันคือเก่าเด้อพี่น้องจ้า พี่น้องหูบ่ไผจับกล้องในสาวันคือแม่รุ่นนั่นเองค่ะ สบายดีเนี่ยคุณแม่คะ เอามิดอิมซิน
สบายดีพี่น้อง
เออสั้นๆเช่นแม่เจ้าอย่าเจ้าอย่าสั้นเด้อ
ไอ้เลือกให้เลือกป่านะ
เดี๋ยวสวรรค์สิเลือกป่าเนาะ เมื่อบ้านพี่น้อง
เลือกเอาตัวน้อยๆและตัวใหญ่ๆสิตากไว้
โอเคค่ะ เดี๋ยวสีขาวเมื่อบ้านเนาะพอดีมีหมู่ลงมาเนาะ มาเฮือนเอื่อย เอื่อยจอดฮันดีพี่น้องหลายคู่หลายคนก็เซียนอยู่บอนสวรรค์เคยไปถ่ายคลิปที่เพิ่นท่อผาฮันดี ค่ะก็สิมีการซุ่มเซลนะคะเดี๋ยวสวรรค์สิพาไป พบปะกับหมู่เนาะ <laughs> ก็ว่าไปค่ะ มาไก่เดี๋ยวอยากกินป่าหน้าเพิ่นน่ะบ่มีป่าเค็งพี่น้องจ๋าอยากกินทอดปลาเค็งว่าซั่น จัดไปค่ะ
เรียกปลาคอน้อยแล้วก็
บ้านเฮานะใครแน่ได้พี่น้อง
ทอดแล้วนะ
คันว่าอยากกินยางน้ำหมูคู่ได้แบบเพื่อนเฮามีก็เอาไปสู้กันกินเนาะ
ปลาเค็งน้อยปลาดุกน้อยน่ะไปทอดรสมันแหล่เนี่ย
อย่าอย่าอย่าชั่นเด้อแม่ <laughs> โอ้ยหน่อยโพหน่อยโพ แบบคันเฮามีหมู่บ่มีก็เอาไปให้หมู่กินได้ค่ะ แบบบ่ต้องซื้อเนาะ บ้านเฮานะ หน่อยนักจังซี่มีแบบ <coughs> ที่ของที่ซื้อนะพี่น้องจ๋าเว้าบ่เป็นเด้ เบิดแล้วบ่มาแม่ ตัวน้อยๆนะเบิดแล้ว เอาเจ้าสิแลได้อยู่นี่ ได้ พอบ่ เก็บไปเก็บมานี่สงสัยเบิดเด้อแม่ว่าหน่อยหลายอันแล้ว
เอาอีกปลาเค็งนะ
เนาะ พูด ไอ้คือลายนะ ลายอยู่พอกินหั่นแหละเพราะว่าเงินเอื้อยเพิ่นก็มีอยู่แต่ว่า เอาไปหายน้ำเนาะโอเคพี่น้องเดี๋ยวไปพอกันที่บ้านค่ะ
เบิ่งในพี่น้อง นางเก็บเครื่องเก็บของสิไปแล้ว
นี่ แบบไปซุ่มแซวก็ต้องมีแนวกินเนาะพี่น้องจ้าถ้ามีหยังก็เอาไปซุ่มให้แหละพี่น้อง
นางได้มักหุ่งแล้วก็
อันนี้มีปลาปายาแล้วก็ปลามีเกล็ดค่ะ
ปลาเค็ง ปลาปลายา ปลาปลายาเปาะเปาะ
โอเคค่ะ ไปแล้ว
ไปไปไกลๆเลยอย่ามาใกล้แถวนี้ไปเลย เอาบ่ซัมมโนตัวเลขที่ใหญ่ให้
ใหญ่มาสิคันเธอใหญ่ง่ายปะนั่นนะ
<laughs>
ไปแล้วนะแป๊บ
ไปเลย และไม่ต้องกลับมาให้กูเห็นหน้าอีกนะ
หนทางนะบ่ได้หมุนแต่หน้าบ้านอำมาลาพี่น้องจ้าหน้าบ้านสวรรค์ก็กำลังหมุนคือกันเนาะโห เพื่อนค่ะ นี่เพราะว่าสวรรค์อยู่นาสวรรค์ก็สิขี่รถ <coughs> เข้ามาทางบ้านเนาะพี่น้องก็สิผ่านทางนี้แหละจ้า ทุ่งนากำลังเป็นจากสีเขียวกำลังสิกลายเป็นสีเหลืองทองเนาะพี่น้องเพราะว่าข้าวมันกำลังออกเนาะ นั่นเด้เห็นบ่ ไปค่ะเฮือนเอื้อยเพิ่นก็สิอยู่อยู่ลุ่มพุ่นล่ะพี่น้องจ้า ไปดูกันสิ ฮอดแล้วพี่น้องจ้านี่คือทางเข้าเฮือนนะคะก็สิเปื้อนแหน่จักหน่อยเพราะว่า มันฝนตกเนาะทางบ้านเฮามันบ่มีตะคองหั่นเด้ แล้วมันก็เลยเป็นแบบนี้เนาะ อยู่เฮือนอยู่บ่เด้ เพราะว่าก่อนสวรรค์สิมาน่ะเอื้อยเพิ่นไปหาเห็ด พอดี เสี่ยวสวรรค์ก็ลงมานี่แหละค่ะ มาซุ่มแซวกันค่ะ ยามมีเวียกก็หากันบ่มีเวียกก็มาหากันเนาะแบบว่ามาหลิ้นมาหยังหั้นนะพี่น้อง เป็นทั้งหมู่เป็นทั้งเอื้อย เป็นนำกันค่ะ นี่ อันนี้ก็คือบอนที่เพิ่นตำโหกนะเนาะเห็นแล้วค่ะ ก็สิมีการซุ่มเซลเกิดขึ้น
แกงไหม
เชียวฉันได้ปลาเค็งมาฝากเธอ
สบายดีพี่น้อง
พี่น้อง
เร็วเร็ว
<laughs> กำลังกินข้าวบ่เนี่ย
มาแล้วแม่
มาจะหาเห็ด
ได้อยุเฮ็ดนะ
โอ้ยได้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 
ได้หลายบ่
จดเต็มตา
ในใส่กระต่ายเจ้านะ
อยู่นอกผู้เด้เจ้ากายมาหยัง
<laughs>
เดี๋ยวกินข้าวพี่น้อง
หางก็ หางก็ออกมาแต่พาขาวเพราะมันพอพาขาวนี่อีกแล้วค่ะ
อาหารว่างพี่น้อง
นี่โอ้ <laughs> มันเป่า
จ้ะ
ลอกมังหงพี่น้องจ้า แบบตำมังหุงน่ะเป็นอาหารที่ขาดบ่ได้ของบ้านเฮานะแบบคืออาหารหลักๆเวลาซุ่มแซวไปหันไปนี่กัน มีตำมังหุงแหละพี่น้อง แล้วก็
สวัสดีพี่น้อง
ส่งไม้ <laughs> ส่งวัยรุ่นนะคะบ่เอื้อก็มาเนาะแบบ แบบคือแบบ
เฮ้อ
หมู่คู่มาดินน้ำกันแหละพี่น้องไปนี่แหละ แต่ว่าน้องทรายบ่ได้มานำเนาะนางว่ารถที่เจ้าสิลงมาจังสิลงมาหรือบ่ค่ะบ่แป๊บนะ
ต้องเอาตัวนี้นวดวัน จังแซ่บ
ตำมังหุงแล้วก็ทอดกระปูแล้วก็ทอดปลาค่ะ
อันนี้จะทอดใช่ไหม
เหยียด
เย็ดเอาทั้งดองเอาทั้งยังเลยเหรอ
เอาเลย
คือว่านั่นแหละ
อืมบ่เดี๋ยวก็จำซอยแซ่บ
เอาแบบนี้เลยนะ
อืม
เอาเบอร์นี้เลยกระปูนี่
ปาปายาป๊อกป๊อก ค่ะ
เออ
บ้านเฮานะพี่น้องเวลาไปแบบว่าไปเฮือนหมู่เฮือนคู่นะหลักๆก็คือหาข้าวสู่กันกินค่ะเนาะ
เออเออ
เขาบ่ได้เอิ้นกันกินข้าวคือเฮาเลยแม่น
หาน้ำสุก โอ้ มันไป
แกก็สิได้อีบ่คะคุณจู
เออ
เบิ่งนี่พี่น้องเอ้ย
ให้คนพิษแล้วเห็ดกระปูดิ
คุณเอื้ออำนวย
ข้อยบ่ได้เก่งเด้อกระปูนี่เด้อ
โอ้ยเจ้าก็จับแกปิ้วแกปิ้ว
จังว่านี่แหละ แกปิ้วแกปิ้วว่าซั่น
ซุ่มเซลตามมักหุงมักเคว
เออแกปิ้ว เฮ้ยมันรีบ
แต่ว่ามีดคือบ่อยากเข้าปะนะ
ออกมาสิลูก ไปแล้ว
ยำนั่นนี่แหละค่ะ เนาะ เบาเอื้อเพิ่นก็ตั้งใจแห้งๆเด้อ ฉันสิฉันสิฮ้อง
โย
ซึ่ง
เพลงสู่คุณพังฟังไหมคะ
ซึ่งผมจักวันชิ้นวันพระไข่แตก
นี่แหละ
โอ้บ่ได้เซิง
ฉันสิฮ้องเพลงสู่ฟังฟังบ่
เพลงหยัง อ่ะลองมาเบิ่งเด้ออ่ะ
เดี๋ยวเพลงอย่างก่อนมันคิดฮอดแฟนเก่าหน่อยแล้วก็
คอยเป็น <laughs> คนละเพลงเด้อ
ว่าไปค่ะ
เขาล้างมาอยู่บน
เพลงอันนั้น
เพลงอะไรคะ
บ่ออกบ่ออกบ่ถือค่ะ
คอยเป็นแฟนเก่าบ่ ฮะ
เจ้าลืม
เพลงหยัง
มัน <laughs> คันสิห้องเทื่อนึงก็ได้แหละพี่น้องมันจังแบบห้องเพลงบ่จบจักเทื่อมันคิดบ่ออกตอนช่อยังคิดบ่ออก
มึงดมมึงก็เข้าปากครับ
เป็นหยัง
กลุ่มใจเหลือเกินห่างเหินก็ยิ่งหำหอนคิดฮอดแฟนเขาแล้วร้อน นี่แหละ
เอาตัดใจตอน
ก็มินแต่บัด
เมื่อตกทางเดินนั่นบ่
จักแล้ว
ปากตัวเอง
แล้วแหละ
เลยดิ
เอาทำไมคุณเร็วคุณไปมาขาฉันเลย
ทำไงนะมักมักเลย
มา เอาเกลือเป็นงอลงตำกระเทียมใส่เสียบ
เป็ดตัวใหญ่หน่อยก็
เหรอ
เลือด
อ่า
ได้เป็ดอ่ะ
เมื่อสักมือ
นี่
เฮ็ดยำกินก่อน
เนาะพี่น้อง
สามโล
มื้อนี้มีหลายเมนูนะคะแบบซุ่มรุมเธอหนึ่งหวย <laughs> ใครมีอันเป็ดมีไก่ก็เอามาซุ่มรุมเด็ก
อืมซุ่มรุม
สาวันนี่ว้าวเป็ดนะ
พี่น้องจ้า
เอาแปดต่อสิบห้าวะ
พี่น้อง
<coughs> คันว่าบ่เป็นเขาหาว่าเป็นใบเนาะพี่น้องจ้าว่ายังไงจ้ะ
มื้อนี้ก็ซุ่มรุมอัน
เก้าเจ็ด
ผู้บ่าวอันกินแมวบ่
เก้าเจ็ด
จักแล้ว <laughs> แต่ว่าคัน
<laughs> เฮ้ยดินะผู้บ่าวกินแมว
ปกติก็เป็นคนเว้า
ว่าวลาย
เป็นเป็นแบบ เป็นแบบบ่ฮู้เรื่องค่ะพี่น้อง ไอแบบ คันอธิบายบ่เข้าใจก็ขอโทษขออภัยนำเด้อค่ะแนวใดก็ยังเป็นมือใหม่อยู่เนาะ
อ้ายเคยเว้าบ่
ว่าหยัง
ว่าอ้ายอยากมีชีวิต
มีแต่นักห้องตัวเนี้ย
<laughs> เออ แม่นบ่
อ่ะห้องจักแล้ว
จาก ห้องใดสำนั้นล่ะ <laughs> ก็สิไปมักอันนี้อยู่ในผู้
อ่ะไปไป
ไป
แซ่บๆเด้อ
ยาวจ้ะ
เดี๋ยวเปลี่ยนกระป๋อง ไปบ่เห็น
ตำกระเทียมใส่บ่วะ
แม่น เอาเกลือไปนัวลง
เทียมมันเบิด
เอานั่นกระตอบใช่ป่ะเดี๋ยวกระตอบแค่นะ
ทาง
แม่นหยังเนาะ
อ่าฝ่าฝนกำลังสิมาพี่น้องจ้าเทิงผ้าเป็นสีเหลืองเลย อุ้ยแบบ
เรื่องหัวเป็ดเนาะพี่น้อง
เออเหลืองแบบงามเลยแหละ นี่ทางนี้ก็กำลังเฮ็ดกินอยู่ค่ะ นี่อันนี้คือ
โอ้นาง
ปิ้งหัวเป็ดนะคือแบบโอ้ยสุดๆเลยนะพี่น้องแบบหมักเนาะ แบบแซ่บเลยแหละ กำลังคั่วเป็ดอยู่พี่น้องจ้า ซุ่มแซวค่ะแต่ว่าฝนนี่กำลังสิมาห้ามเนาะ
ซุ่มเซลแมวโพงเรียบร้อย
คั่วเป็ดส่วนรวมด้วยช่วยกันนะคะ มันคือคนหลายแท้
เป็ดก็มีคนตัว
เป็ดผู้ใหญ่เนาะมันมีคน
สิกินทันอยู่บ่นี่คะ จะได้ไปหายังกบเด้
แต่ยังที่ประทัน
นี่ กำลังซอยหัวสิไคอยู่พี่น้องจ้าเนาะอันเกี่ยมเครื่องเฮ็ดเลือดแฝงเป็ดเนาะพี่น้อง
ได้ยินบ่พู
อาซูมค่ะมา มันอาจจะได้ยินบ่ชัดเด้อพี่น้องจ้าเพราะว่ามันฝนตกแห้งเนาะ
จ้า สาววานเพิ่นกำลังเตรียมเครื่องจะทำอ่า
เลือดแปลงเป็ดค่ะ
เครื่องเลือดแป้งเป็ดพี่น้อง
หรือว่าต้าเลือดนั่นเองเนาะพี่น้องจ้า
เออตาเลือด
ทางนั้นก็ที่เป็นทางกำลังปิ้งอยู่เนาะมีปิ้งนะ
กำลังปิ้งเออ
แม่น
จ้า เดี๋ยวรอมาติดตามชมตอนกินนะพี่น้องเนาะ
ค่ะ นี่ปิ้งเป็ดพี่น้องจ้า แต่แซ่บบ่คะ นี่พี่น้องจ้าทางนี้ก็กำลังเกี่ยมเห็ดอยู่เห็ดกินเนาะทำไมคุณซูมจัง อันนี้กำลังสิตาเลือดเป็ดเนาะพี่น้องจ้า มาหอนี้สวรรค์กสิขออนุญาตลาเนาะ
อืม
ขอบใจเบิร์ดสุขูสุคนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ซุมเฮาซองกับน้องเด้อพี่น้องจ้ามื้อนี้น้องชายบ่ได้มานำเนาะฝนตกหลัดทางก็สงสัยลงเผาตกอะไรพี่น้องจ้า
จ้า
ไปแล้วสบายดีเด
สบายดี้เด้อพี่น้อง
อขอโทษขออภัยเนาะอะไรกันยังเป็นมือใหม่อยู่อย่าว่ากันเด้อพี่น้องจ้ามื้อนี้ก็มาซุ่มแซว
สบายดี ฝากน้องใหม่เด้อพี่น้อง
อยู่เฮือนเอื่อยเนาะพี่น้องจ้า
บ่าวเอื้อ <laughs> บ่าวหยอกบ่าวหยอก